จบลงไปอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับสำหรับฟุตบอล 7 คนที่ดีที่สุดอย่าง Carabao 7-a-Side Cup 2024 ทีมแชมป์ปีนี้เป็นของ P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตา B รับเงินรางวัล 100,000 บาท และยังได้โอกาสในการไปดูฟุตบอล Carabao คัพ 2024 ถึง 2025 รอบชิงชนะเลิศถึงสนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษแบบยกทีมวันที่ 16 มีนาคมนี้อีกด้วยฮะเส้นทางสู่แชมป์ของ P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตา B ต้องผ่านการแข่งขันสุดเข้มข้นถึง 3 สนาม เริ่มจากการเป็นแชมป์รอบแรกสนาม 3 ที่นายคิกจังหวัดชลบุรี รอบชิงชนะเลิศเอาชนะบ้านศาลาฟุตบอลคลับด้วยสกอร์ 3-0 จากนั้นในรอบชิงแชมป์ภาคกลาง จบด้วยการคว้าแชมป์ได้อีกครั้ง ด้วยการเอาชนะ SC Buffet X เชซุส X ธีรพัฒน์ X C&B 4-2 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศมี 16 ทีมเข้าแข่งขัน แบ่งเป็นตัวแทนจากภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน และภาคเหนือ ภาคละ 4 ทีม รอบ 16 ทีม P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตา B ชนะแบดบอยอีลิทได้ด้วยสกอร์ 2-0 ส่วนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายชนะเดอะฟอร์เวิร์ดยูไนเต็ด 1-0 รอบรองชนะเลิศชนะสุราลักษ์ 5-1 และรอบชิงชนะเลิศชนะจุดโทษเท่าเสเพล 3-2 หลังเสมอกันในเวลาปกติ 1-1 นับเป็นอีกปีที่แฟนบอลให้ความสนใจกับรายการ Carabao 7-a-Side Cup มากขึ้นกว่าเดิม มีผู้ชมเกมการแข่งขันแบบเรียลไทม์พร้อมกันเกิน 20,000 คน บรรยากาศที่สนามสุดคึกคัก มีแฟนบอลชมติดขอบสนามเต็มทุกคู่ แถมปีนี้สุดพิเศษ ปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติเดนมาร์กขึ้นมามอบถ้วยรางวัลแชมป์ด้วยตนเองบอสพีพีรยุทธ์สุขสกุลผู้จัดการทีม P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตา B ยอมรับว่ารายการ Carabao 7-a-Side Cup 2024 ปีนี้เข้มข้นมาก ทุกคนกดดันเพราะทีมเป็นแชมป์เก่า ขอบคุณคาราบาวที่จัดแข่งขันฟุตบอล 7 คนดีๆแบบนี้ขึ้นมาคาราบาวให้ทุกอย่างกับทีมจริงๆ ส่วนสรรเสริญลิวัฒนะนักเตะ P.O.P รองพีท x PJV x กัปตันกันตา B และ MVP ประจำทัวร์นาเมนต์เปิดใจว่าดีใจกับความสำเร็จในครั้งนี้ แต่พอคว้าแชมป์ได้เหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะทุกคนกดดันมาก เนื่องจากเป้าหมายเดียวที่มารายการนี้คือต้องเป็นแชมป์เพื่อคว้าสิทธิ์ไปดูฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ หลังจบการแข่งขันไฮไลท์สิ่งที่ทุกทีมรอคอย After Match Party คอนเสิร์ตจากวงคาราบาวน้าแอดจัดเต็มคอนเสิร์ตและก็ยังมีเครื่องดื่มคาราบาวเสิร์ฟตลอดงาน ทีมที่เข้าแข่งขันและผู้ที่มาเข้าร่วมงานต่างสนุกสนานเป็นอย่างมาก ปีหน้าทางคาราบาวยืนยันจัดการแข่งขัน Carabao 7-a-Side Cup เช่นเดิมแน่นอน และพบกันใหม่สำหรับ Carabao 7-a-Side Cup ปีหน้าสนุกเร้าใจเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน